โอ้โห กระถางต้นไม้ของน้าเล็กดูฮะ ไอเดียเก๋ๆเอามาใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่า ปลูกสับปะรดสีได้สวยงามเลย เห็นไหมฮะของเก่าๆแทนที่เราจะทิ้งไร้ค่ากลับเอามาใช้ประโยชน์ ได้อีก ยาวนานเลย ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ น้าเล็กก็ไปหามาแล้วนะก็ได้เป็นสับปะรดสีนะ เนี่ยก็สามารถที่จะปลูกในนี้ได้แต่ว่า พื้นที่มันลึก เพราะฉะนั้นเราทำให้พื้นที่มันพร้อมที่จะรองรับได้น้าเล็กก็ไปหา มะพร้าว ลูกเน่าๆนี่แหละเอามาเฉาะเพื่อที่จะเอา เปลือกมะพร้าวกาบมะพร้าวเนี่ยรองข้างล่าง นี่ฮะน้าเล็กก็ สับกาบมะพร้าวฉีกอย่างนี้แหละฮะเอารองไว้ ข้างล่างนะเอาไว้ซับน้ำเอาไว้รอง เวลาเรา รดน้ำไปมันจะได้ช่วยให้มันชุ่มชื้นว่างั้นเถอะ แล้วเราก็เอา สับปะรดสีของเราเนี่ย วางได้นะถอดกระถางถอดออกจากกระถางก็ได้หรือว่าจะลงทั้งกระถางก็ได้แล้วแต่ เดี๋ยวน้าเล็กจะ เอากระถางออก แล้วเอาเฉพาะสับปะรดสีที่มีติดกับ พวกกาบมะพร้าวสับที่เราปลูกไว้อยู่แล้ว เนี่ยใส่ลงไปแล้วเราก็จะ เอากาบมะพร้าวยัดให้แน่นอีกทีหนึ่ง ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะ ใครก็ทำได้นะ แล้วเลยก็จัดการใส่เรียบร้อยแบบนี้ นี่ ตัวนี้เราก็จะคว่ำกระถางนะ ดันออกเลย ค่อยดึงออก เนี่ย รากของสับปะรดสีมันก็จะเดินรอบนี้อยู่แล้ว กาบมะพร้าวสับที่ใส่เข้าไปเนี่ยมัน แน่นไม่หลุดนะเราก็ใส่ลงไป วางลงเนี่ยวางลงแบบนี้เลย เห็นไหม รากขาวๆเดินเต็ม หลังจากเราใส่แล้วมันโยกอยู่ใช่ไหมฮะเนี่ยมันยังโยกอยู่ยังไม่ เราก็เอาพวก กาบมะพร้าวสับที่เรา ผ่าไว้ฉีกไว้เนี่ย ใส่วาง รองเข้าไปได้เลยนะ ช่วยให้ต้นมันไม่โยกให้ต้นมั่นคงให้มันแข็งแรงให้มันนิ่งว่างั้นเถอะ แล้วเราก็จะได้ ไม้ประดับที่ถือว่า สวยงามนะสามารถที่จะ ยกไปวางที่ไหนก็ได้นะฮะ เชื่อว่าหลายๆคนคง เสียดายที่ ทิ้งของเล่นนะแบบนี้ ไปในกองขยะ นี่แหละอีกหนึ่งวิธีที่เราจะช่วยลดเรื่องของ ภาวะโลกร้อนลดปริมาณขยะ หรือว่าเราสามารถที่จะใช้ของให้มัน คุ้มค่าให้มากที่สุด เราไปซื้อของเล่นชิ้นนี้มาให้ลูกเนี่ย ราคาเป็นหลายร้อย 200-300อะไรอย่างเงี้ย ลูกมาเล่นพังหรือว่าเล่นคุ้มแล้วว่ากันเถอะ ก็ แทนที่จะเอาไปทิ้งนะเอาไปเป็นขยะเราสามารถที่จะเอามาใช้ประโยชน์ ปลูกต้นไม้นะสามารถที่จะไปวางตามมุมต่างๆระเบียงก็ได้นะ สำคัญก็คือบางทีมันจะมีแบบคุณค่าทางด้านจิตใจด้วย อย่างลูกเนี่ย เขาได้เห็นของเล่นของเขาเนี่ย มันยังคงอยู่แล้วมันมีประโยชน์มากขึ้น ก็ทำให้เขามีความสุข เนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ น้าเล็กมาเล่าสู่กันฟังนะเรื่องของไอเดียเก๋ๆ
เมื่อปลูกเสร็จแล้วน้าเล็กจะลองรดน้ำให้ดูนะ ใส่คาถาไปด้วยงาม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 นะจ๊ะ นะเป็นไม้ประดับสวยงามให้น้าเล็ก เนี่ย เรารดไปแล้วเนี่ยมันก็จะ นะซึมออกหมดแหละนะ แต่ว่าเรามีกาบมะพร้าวก็จะช่วยในเรื่องของการซับน้ำไว้นะ นี่แหละ หลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าสับปะรดสีมันต้องการน้ำเยอะไหม ไม่ต้องการน้ำเยอะฮะเอาแค่ชุ่มๆพอ นะการรดน้ำบางทีอาจจะ เช้าครั้งหรือว่าพอมันติดดีแล้วเนี่ย อาจจะแทบไม่รดน้ำเลย 3-4 วันรดน้ำทีก็ได้หรือสัปดาห์ละครั้งก็ยังได้เลย ปุ๋ยที่ใช้ก็คือ ออสโมโคสธรรมดาก็ได้นะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ